คำเตือน 18 บวกเท่านั้นวีดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นการพนันหรือทำตาม เพราะในระยะยาวผู้เล่นจะจบที่เสียเสมอ
โอเคก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยแล้วกันนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JACOB SPINNER อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมพี่ๆน้องๆทุกท่านนะฮะเอาละครับผมวันนี้นะครับมาอยู่ในเกมใหม่อีกแล้วนะครับผมไม่ได้รีวิวเกมนี้มาโอ้ค่อนข้างที่จะ ตามชาวบ้านหลายช่องมาเหมือนกันนะเพราะว่าเกมนี้ค่อนข้างที่จะออกมานานแล้วเหมือนกันนะครับออกมาประมาณสัปดาห์กว่าๆได้แล้วนะครับกับเกม Super Golf Drive นั่นเองนะครับผมวันนี้เราจะพาทุกคนไปตีกอล์ฟกันนะฮะดูซิว่า งบ 1,179 บาทของผมเนี่ย จะสามารถ drive ลงหลุมได้หรือเปล่านะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับขออนุญาตไป bet 10เลยแล้วกันนะครับเมื่อกี้ผมแอบกด bet 5มาแล้วแหละ นะฮะก็ยังไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะครับ ลองดู bet 10กันไปนะครับ ถือว่าตัววายสวยนะ มีผู้สาวมาแบบนี้ โอ้โหคูณมาแบบนี้ ปาบเขาให้โอ้โหดอกนี้ได้มา388ครับทุกคน ถือว่างามนะมีวายแถว2มาอีกแล้วครับผม scatter ลงมาเรียบร้อยครับรอลุ้นอีกแค่1ตัวฮะ เรียบร้อยครับรออะไรล่ะฮะท่านผู้ชมครับดอกนี้กวาดไป394บาทนะฮะได้ scatter มาอีก4ตัวครับผม ไปรุ้นกันนะฮะผม K มาแบบนี้ Y มาแบบนี้โอ้โหเป็นตัวคูณไปดีแบบเนี้ยหมับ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 เขาให้10เน้นๆครับผม324ครับผมทุกคนถือว่าคุ้มค่าครับสำหรับหลุมนี้ฮะ เหลืออีก9หมุนครับค่อยๆไปกันค่อยๆไต่ไปเรื่อยๆแล้วกันนะฮะสำหรับหลุมนี้ โอ้โห10แถว3น่าจะมีนะช็อตเมื่อกี้น่าจะมีแต่ไม่มี โอ้โหอย่าบอกนะท่านผู้ชมมาแค่รอบเดียว อย่าบอกนะว่ามาแค่หลุมเดียวอ่ะอย่างน้อยได้ K มาอยู่ มาแล้วแม่สาว driver J มาแบบนี้เน้นๆ29โอ้โห แม่ได้แต่ตัวถูกนะฮะทุกคนไม่ค่อยมีเขาเรียกว่าอะไรตัวแพงเท่าไหร่ คูณ9มาโอ้โห ลูกกอล์ฟต้องมาแล้วแม่นี่ไง Y แถว2โอ้โหไม่มีว่ะ ไม่มีว่ะไม่มีว่ะโอ้โหงานหยาบแล้วท่านผู้ชม10หมุนนี้นะครับกวาดไป 453นะครับ ถือว่าเบามาก ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ เราถือทุนมาที่ 1,100 นะฮะ วันนี้เรามาได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะ 2,000 แล้วนะ ผมไปอีก 30 หมุนแล้วกันครับ ให้เขาหมุนให้เลยนะครับ เมื่อกี้หมุนเองไม่ได้ใจนะครับ หมุนให้เลยดีกว่า หมุนแบบออโต้ไปเลยดีกว่านะครับ มาลุ้นกัน ขอลงสัก drive นึงดิ bet 10ถือว่าพอได้นะครับ เมื่อกี้ ก็ได้กำไรมาอยู่เล็กน้อยครับ ไม่ถือว่าแย่ อุ้ย อุ้ยทำไมเงียบครับ ไม่มีเลย ไม่ได้ตีกอล์ฟเลย จังหวะนี้ มาแล้วแบบนี้ เฮ้ย มันมีแบบช่องว่างด้วยเหรอ สีฟ้าๆ นี่ไง ต้องเป็น J ดิ 400 ครับ อุ้ย แตกนอกคุ้มกว่าว่ะทุกคน แตกนอกถือว่าคุ้มกว่านะครับ 435 บาท 20 หมุนปั๊บ ไปเรื่อยๆครับ ขออนุญาตกด speed ไปครับ ลืมดูเวลาครับผม กดเพลินนะ กดเพลินครับ กดเริ่มไปเลยครับ ไปเลยฮะ ไปเลยฮะ จังหวะนี้ครับ 8 หมุนครับ ได้ scatter มาฟรีๆครับผม หมับเขาให้ครับ ดอกนี้ครับ มีลูกกอล์ฟมาอีก 3 ลูกครับ เป็น 10 ได้ตัวเบาครับผม เสียดายจริง โอ้โห ตัวแพงก็ไม่มาเลย ตัวแพงก็ไม่มาเลย ได้มาอีก 3 ลูกครับ ตัวคูณครับ ได้ J มาครับ โอ้โห เป็น 10 มาอีก เป็น K มาอีก A มาแถวแรก J แถวแรกแถว3มา ไม่ 7 หมุนฮะ 7 หมุนฮะ ไปเรื่อยๆครับผม ไม่เร่งรีบครับ ตอนนี้เรากำไรมาแล้วนะครับ 1,000 กว่านะฮะ กำไรมา 1,300 แล้วนะครับ เราไม่รีบครับผม เดี๋ยวหลังจาก 30 หมุนเนี่ย เดี๋ยวผมจะเพิ่มเบ็ดแบบจัดหนักจัดเต็มเลยแล้วกัน ค่อยๆไต่ step ไปเรื่อยๆ จาก 5 ไป 10 จาก 10 พุ่งเลยฮะ <laughs> จาก 10 พุ่งไป 50 แหม 80 บาท ไปอีก 14 หมุน 15 หมุนดูวะ เอาวะ เอาวะ มีคนบอก โอ้โห จานแบบเล่นแค่นี้แบบช้าไปไหม เดี๋ยวใจเย็นครับ เดี๋ยวผมเพิ่มให้ฮะ ต้องค่อยๆไต่ไปนะครับ เราใจร้อนไม่ได้ครับ เดี๋ยวหมดดากเอาครับผม ก่อนหน้านี้หมดดากมาเยอะแล้วฮะ เอาแล้วครับผมไปเลยฮะ 50 เลยไหม 50 เลย จังหวะนี้ต้อง 50 นะ 50 30 หมุนครับผม ไปลุยดีกว่าครับ เจ๊งก็คือเจ๊งครับ รอดก็คือรอดครับ มาลุ้นกันครับ 50 30 หมุนครับ 1 ทุน 1,100 ครับ อุ๊ย ไอ้บ้า อุ๊ย ลูกกอล์ฟไม่ลงเลยอ่ะ โอ้โห โอ้โหเกือบไปแล้วโอ้โหถ้าไม่มีดอกนี้มานี่คือแบบ โอ้โหได้10เบาเกินทุกคน เบาเกินกำไรมาครับผม 2,000 นะฮะ โอ้โหผมเหลือทุนเลยนะเนี่ย bet 50เนี่ย เหลือ9หมุนเนี่ยโอ้โหถ้าไม่ได้ดอกนี้นี่คือแบบ แย่เลยนะทุกคน โอ้โหเสี่ยงว่ะค่อนข้างเสี่ยงว่ะทุกคน bet 50นะผมถ้าเกิดว่าไม่ได้ดอกเมื่อกี้แตกนอกนะฮะคือแบบ ไม่รอดแน่นอนผมขอไปอีก10หมุนแล้วกัน ขอไปอีก10หมุนแล้วกัน ขอลด bet ไปอีกหน่อยนึงใจไม่ถึงว่ะ40นะฮะไป10หมุนครับผม bet 50ดูทรงไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ bet 10ได้เอ้ย40ได้อยู่ มาแล้วแม่สาว ขอเป็นตัวแพงหน่อยถุงมืออะไรก็ว่าไป ได้ตัวเบามาอีก bet 40เข้าทางนะทุกคน bet 40ได้พอได้ค่าขนมฮะ800ครับผม bet 40พอไหวว่ะ อ้าวมาแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับ มาฮะ12หลุมครับผมจัดไปครับได้หมุนฟรีมา12หมุนครับ free spin ก่อนจบเกมสวยๆจังหวะนี้นะฮะคุกบนต้องเดินเงินให้เป็นนะฮะอย่าไปเดินมั่วซั่วนะครับผมถ้าไต่เต้าขึ้นมาจาก10แล้วเป็น50แบบผมก็อาจจะเสี่ยงได้นะครับเมื่อกี้กลับมาเท่าทุนแล้วนะ เก็บแย่เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าสามารถดึงกลับขึ้นมาได้ครับ กลับมาเล่น bet 40ก็พอได้อยู่ครับผม เว้ยบ้า6หมุนแล้ว เฮ้ยเหลือ3หมุนแล้ว มาดอกใหญ่หน่อยดิโอ้โหกำลังจะโม้เลยแม่3โลก็ยังดี ได้10ตัวเบามาก เฮ้ยแตกให้สัก100เถอะนะ bet 40อ่ะ แตกให้สัก100เถอะนะ แตกให้สัก100เถอะนะ ตัวแพงๆอ่ะมีไหมหมวก เอว่ะ
완전 멋져요.
ลูกกอล์ฟมา ได้สัก500ก็ยังดีว่ะ 5,000นะถึงไหม ได้เคเว้ย
너무 운이 좋아요.
ขอกำไรเน้นๆหน่อย แม่สาวตีกอล์ฟโอ้โหเสียดายแถวแรกไม่มีต่อนะครับ เสียดายผมกดอีกรอบหนึ่งให้มันแบบปัดเศษไป40ปุ๊บ เรียบร้อยครับผมทุกคน นะฮะพกทุนมา 1,100 นะครับตีตกไป 1,100 เลยแล้วกันนะครับผม นะฮะพกทุนมา 1,100 นะครับผม กำไรไปนะครับกำไรโอ้ 2,900 เลยนะ 2,900 นะครับถือว่าโอเคนะฮะกดไม่ถึง10นาทีก็ได้มา 2,900 แต่ก็เกือบแย่เหมือนกันนะครับสำหรับเกม Super Dice Club นะครับ นะฝากไว้ด้วยแล้วกันนะฮะอยากให้เล่นเกมอะไรก็รีวิวก็ คอมเมนต์มาได้นะครับนะพูดผิดพูดถูกแล้วจังหวะนี้นะฮะถือว่ากำไรไม่เยอะครับแต่ว่าก็โอเคครับยังพอไปได้อยู่นะครับนะใครอยากให้เล่นเกมอะไรก็ฝากมาได้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามช่องไว้ด้วยแล้วกันนะฮะสวัสดีครับ